จากพื้นที่สาธารณประโยชน์บ้านโคกจันหอมตำบลเม็กดำอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามค่ะมีการนำที่ดินสาธารณประโยชน์ของหมู่บ้านมาจัดสรรให้กับประชาชนเพื่อทำแปลงปลูกพืชผักเป็นอาชีพเสริมสู่ความสำเร็จค่ะชาวบ้านเขาสามารถลดรายจ่ายสร้างรายได้มีเม็ดเงินเข้ามาในชุมชนหลายล้านบาทเลยค่ะไปติดตามรายละเอียดได้จากรายงานพิเศษค่ะ
จากพื้นที่สาธารณประโยชน์บ้านโคกจันหอม ตำบลเม็กดำ อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคาม โดยการนำที่ดินสาธารณประโยชน์ของหมู่บ้านมาจัดสรรให้กับประชาชน เพื่อทำแปลงปลูกพืชผักเป็นอาชีพเสริม สู่ความสำเร็จ ชาวบ้านสามารถลดรายจ่าย สร้างรายได้ มีเม็ดเงินเข้ามาในชุมชนหลายล้านบาทต่อปี นายสมชายสวัสดิ์ไทยสงฆ์ผู้ใหญ่บ้านบ้านโคกจันหอม เปิดเผยว่า บ้านโคกจันหอมเป็นหมู่บ้านเกษตรกรรม โดยส่วนมากมีอาชีพหลัก คือการทำนาและอาชีพเสริม คือการปลูกผัก ซึ่งได้มีการจัดพื้นที่สาธารณประโยชน์ให้ชาวบ้านได้ใช้ทำแปลงสำหรับปลูกผักทุกครัวเรือน ส่งผลให้ชาวบ้านสามารถลดรายจ่าย สร้างรายได้ มีผักปลอดสารพิษไว้บริโภคเองในครัวเรือน
บ้านโคกจันหอมครับเป็นหมู่บ้านเกษตรกร ส่วนมากก็อาชีพหลักก็เป็นการทำนา แต่อาชีพเป็นอาชีพเสริมก็คือครับกับพี่น้องบ้านเฮาบ้านโคกจันหอมครับส่วนมากก็ ครับก็มีการจัดสรรที่สาธารณะ ให้พี่น้องปลูกผักทุกครัวเรือนครับก็คือทางชุมชนหรือคณะกรรมการก็มีการสนับสนุนส่งเสริมให้พี่น้อง ปลูกผักเป็นงานอดิเรกนอกเวลาในการทำมาหากินเป็นหลักเราก็มาปลูกผักแล้วก็ส่วนมากก็เป็นผู้สูงอายุครับที่มาเหตุงานตรงนี้ ก็ส่งผลให้หมู่บ้านครับ เป็นหมู่บ้านปลูกผักต้นๆของอำเภอพยัคฆ์กลายเป็นสินค้าที่เป็นโดดเด่นของหมู่บ้านอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นหมู่บ้านปลูกผักเป็นหลักก็ส่งผลให้พี่น้องมีรายได้ครับลดรายจ่ายมีรายได้ทุกมือครับในของหมู่บ้านโคกจันหอมก็คือแม่ค้ามาซื้อย่างหน่อยครัวเรือน ละ200 บาทต่อวันครับเป็นรายได้ของครัวเรือนครับซึ่งส่งผลให้เงินเขาชุมชน ปีหนึ่งก็มีเงินเขาชุมชนเฉพาะปลูกผักประมาณ4,800,000ครับนี่เป็นเงินชุมชนจากปลูกผักของพี่น้องบ้านเฮาก็ส่งผลให้พี่น้องก็มีรายได้ลดรายจ่ายแล้วก็มีผักอยู่มีกินตลอดทั้งปีก็ส่งผลให้พี่น้องบ้านโคกจันหอมเป็นหมู่บ้านที่ ครับมีความสุขแล้วก็มีความสมัครสมานสามัคคีเนื่องจากมีการปฏิสัมพันธ์ร่วมกิจกรรมกันเป็นประจำทุกมื้อเสาแรงแล้วก็โดยเฉพาะผู้สูงอายุ สุขภาพดีเรากับการันตีได้ว่าผู้สูงอายุบ้านโคกจันหอม ครับก็มีอายุมากที่สุดและหลายที่สุดในเขตตำบลเม็กดำครับก็ส่งผลจากมีการออกกำลังกายครับเกี่ยวกับการปลูกผักเป็นกิจวัตรประจำวันเราก็มีอารมณ์ดีเราก็มีความสุขเป็นจังไดที่จังบ้านเฮามีการขับเคลื่อนปลูกไข่พี่น้องปลูกผัก ดีบ่
ดีได้เงินตัวขายซื้อมือ
ยายอายุหลายปานใดแล้วครับนี่
82เพิ่นได้หยังมาให้ล่ะ
จังหวัดมหาสารคาม โดยนายเกียรติศักดิ์ตรงศิริผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม เตรียมชูนโยบายที่จะให้แปลงผักของบ้านโคกจันหอมแห่งนี้ เป็นต้นแบบให้กับเกษตรกรในพื้นที่ เพื่อให้เกษตรกรชาวจังหวัดมหาสารคาม มีอาชีพ มีรายได้ และมีคุณภาพชีวิตที่ดี
ที่บ้านโคกจันหอมแห่งนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวอย่างดีๆ ในการที่จะทำให้พี่น้องเกษตรกรในพื้นที่มีอาชีพและมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นนะครับ ด้วยการนำที่ดินสาธารณประโยชน์นะครับในพื้นที่หมู่บ้านได้มาจัดสรรให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ในการทำแปลงผักนะครับรายละประมาณแปลงละ 40 ตารางเมตรนะครับ ซึ่ง ก็ถือได้ว่า เป็นโครงการที่ประสบความสำเร็จ เพราะว่าทุกหลังคาเรือนก็จะมีแปลงนะครับที่ได้รับการจัดสรรพี่น้องประชาชนก็สามารถที่จะนำแปลงผักที่ได้รับการจัดสรรมาปลูกพืชผักนะครับ ซึ่งได้ผลเป็นอย่างดีทำให้พี่น้องเกษตรกรชาวบ้านโคกจันหอมนะครับ มีอาชีพมีรายได้ที่ดีขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับผู้สูงอายุที่อยู่ที่บ้าน ก็สามารถที่จะมาทำแปลงผักนะครับ ซึ่งท่านมีองค์ความรู้มีประสบการณ์อยู่แล้ว เพราะว่าแปลงผักอันนี้ก็อยู่ใกล้บ้านทุกท่านนะครับ ก็มีเวลาว่างที่จะมาทำแปลงผัก แล้วก็สามารถที่จะจำหน่ายพืชผักที่ท่านปลูกในช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นเพราะมีแม่ค้ามารับตลอดทุกวัน วันนี้ทางจังหวัดนะครับ ก็ได้เชิญหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะครับ มาเยี่ยมนะครับ มามอบปัจจัยการผลิตมามอบนะครับ อุปกรณ์การผลิตต่างๆ ทางจังหวัดก็มีนโยบายในการที่จะให้แปลงผักที่บ้านโคกจันหอมแห่งนี้เนี่ยเป็นต้นแบบให้กับพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดมหาสารคาม เพื่อให้ทุกคนนะครับได้ดำเนินการตามรูปแบบที่ประสบความสำเร็จ เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรชาวจังหวัดมหาสารคาม มีอาชีพมีรายได้ และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นครับ
บ้านโคกจันหอม ตำบลเม็กดำ อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคาม ถือเป็นอีกหนึ่งชุมชน ที่น้อมนำแนวทางพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรในการดำเนินชีวิตแบบพอเพียง ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จนประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี ส่งผลให้เกษตรกรสามารถลดรายจ่าย มีรายได้เพิ่มขึ้น และประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
บ้านโคกจันหอมผักปลอดสารพิษ เย้
พรชัยพรศรีสุราชถ่ายภาพ วิสิตเย็นสิริ สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดมหาสารคาม รายงาน